ก็เคยเห็นแต่ในหนังอะเนาะน่ากลัวไม่ไม่ได้เป็นบรรยากาศแบบเนี้ยในหนังเหมือนแบบมันไม่น่าไม่น่ามาไม่น่าคุยอะไรเงี้ย
พอพอมาดูแล้วมันมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมันก็ สวย
อ๋อเห็นลงทางเพจอะค่ะแบบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในโคราชอะค่ะ
ก็รู้จักจากเพจที่แนะนำอาหารค่ะ อย่างเพจของคนรักอำเภอสีคิ้วค่ะ แนะนำมา
กาแฟเข้มข้นนะที่นี่เพราะว่าพี่เป็นคนชอบกินกาแฟพี่เป็นคนพี่เป็นคนชอบกาแฟรสชาติกาแฟที่เนี่ยไม่ใช่แค่กาแฟนะชาอะไรเขาก็อร่อยที่นี่เขาจะเข้มข้นเขาจะเข้มเข้มคือกินกาแฟคือกาแฟกินชาคือกินชาอะไรเงี้ย
รสชาติกาแฟอร่อยค่ะ
อันนี้น้ำมะนาว ก็อร่อย
สดชื่นไหม สดชื่นไหม
ตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะเพราะว่าเห็นในเพจที่เขาลงมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีกาแฟค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ส่วนรสชาติก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
ได้เห็นสัตว์น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ได้เห็นว่าที่นี่มีการทำสวนทำไร่ที่เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ สัตว์ทุกตัวเป็นมิตรมากเลยค่ะ ที่สวนเขาพริกนี่ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากค่ะ
มีการนำเที่ยวนะคะได้ได้นั่งรถนะคะ พาดูฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะคะ สวนไผ่สวนทุเรียนอีกหลากหลายมากมายเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ความโชคดีที่ได้มาเที่ยววันนี้
เพื่อออกไปข้างนอกจะได้มี
อืม
ฝีมือในการทำอาหารไปเลี้ยงครอบครัว
จะได้มีอาชีพ
ครับคือว่าถือเท่ากับว่า ให้หัดให้ผู้ต้องขังที่ได้มีความรู้เมื่อหลังจากที่ออกไปแล้วจะได้สร้างอาชีพตัวเองได้